ก็พักรักษาตัวรักษาใจนะครับหลังจากเลิกรากับแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหากันมานานพอเรามีโอกาสเจอกับสาวฝ้าย สุภาพรนะครับรอบนี้เนี่ยดูสวยแบบผิดหูผิดตาขึ้นเป็นเพราะเจ้าตัวนะครับหัวใจพองโตโลกสีชมพูแล้วนะฮะตอนนี้โดยเจ้าตัวได้อัปเดตหัวใจว่าตอนนี้ก็รู้สึกดีครับมีคนคุยอยู่บ้างเป็นคนนอกวงการนะครับแล้วก็ไม่ใช่สายฝอด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่เรียกเป็นแฟนเพราะว่าเพิ่งเริ่มคุยกันเองสเปคเนี่ยคือไม่ชอบใครบังคับเพราะว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงครับ
ที่แบบว่าทำให้หัวใจพองฟูพองโต เออ ก็รู้สึกดีค่ะ ตอนนี้ก็แบบ
สายฝอหรือยังไงจ๊ะ
ไม่ใช่สายฝอค่ะ ตอนนี้ก็แบบมีคุยคุยอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ถามว่า หวือหวาอะไรไหมไม่ได้หวือหวาอะไรค่ะนอกวงการค่ะนอกวงการ
ดูเงียบๆนะเราอะ ไม่อยากจะเปิดเผยหรอหรือยัง
ใช่เงียบเอ๊ยยังไงดีนะ ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่กันอยู่นี่แหละค่ะ แต่ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้เป็นแบบหุ้ยเป็นแฟนเป็นอะไร แต่ก็รู้สึกว่าเออเป็นพี่ที่เราสนิทที่สุด เอาจริง ๆ แล้วเราไม่ชอบแบบใครบังคับ เราไม่ชอบความอึดอัด เพราะเราเป็นคนค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบใครบังคับเลย เรารู้สึกว่าเออพูดกับเราดีๆก็ได้ หรือจะแบบให้อิสระของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สายฝอเราไม่เอาเลยเหรอ
มันยังไม่มีมานะ เอ๊ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ